สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม วันนี้มีรถแห่นะครับผมวันนี้ประมาณบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับ มีรถแห่นะครับ กับงานวันเกิดบอสโจนะครับผม นี่บรรยากาศช่วงสายๆครับพี่น้อง หลังจากพาพี่น้องรอเบิ่งหน้างานแล้ววันนี้เข้ามาเบิ่งข้างในครับ หลังจากเมื่อคืนนี้เพิ่นซ้อมฮอดตีสามครับตีสามเกือบตีสี่นะเมื่อคืนป๊าดสุดยอดครับพี่น้องอ่ะวันนี้มาสนุกด้วยกันครับ ไฟแสงสีเสียงเต็มพิกัดนะครับวันนี้ โอ้สวัสดีครับคุณหนุ่ยตื่นแต่เช้ามากเลย อ่าโอ้กินข้าวไป โอ้นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อาจจะเงียบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นซ้อมฮอดตีตีสามนะครับพี่น้องอ่าโจอี้ morning
เดี๋ยวก็จะไปตุยแล้วไม่ไหวแล้ว
ยังไม่นอนเลยเหรอ
ยังไม่นอน
อ่าบรรยากาศครับบรรยากาศช่วงสายๆนะครับวันนี้นะครับผมนี่ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง วันนี้มีรถแห่นะครับ วันนี้มีรถแห่อ้าวสวัสดีครับ Good morning Good morning ไม่ได้เต็มเพลงยังเนาะไม่ได้เต็มเพลงไกลนะสวัสดีป้าไก่ป้าไก่อยู่ไหนอ่ะป้าไก่กำลังคิดข้าวโอ้โหนอนสบายครับพี่น้องลมสบายครับ วันนี้ก็เป็นวันงานนะครับทีมงานนอน สุดยอดครับคุณตองไปใส่ร่มดีแล้วมั้ยนี่ นี่แหละเขาเอิ้นว่าร่มแรง
หลาดมาเดี๋ยวสิไปรับคนยังไงอืมบัดนี้ก็จักสิมากันจักโมงบุบัดนี้
ขึ้นฉากบ่
ไง
กินข้าวไป
ยังครับ กับข้าวบ่ทันมีอยู่
โอ้ข้าวต้มเหลือแต่หม้อบรรยากาศครับบรรยากาศช่วงสายๆวันนี้นะครับ หน้างานแม่ค้าเริ่มมาหลายละ
กินยาเนาะไข่บ่ค่อยดีปานใดเลยไข่ตั้งคืน
อากาศมันนี่นี่ตัว ข้อยก็ยังนอนคือสิเป็นไข้นี่
ลาวเบิดฟันดืดๆๆตัวเมื่อคืนเรากินยาขึ้นกันเลย
เป็นหยัง ไข้บ่
อืมแล้วว่าหลังสอบแล้วสั่นดืดๆๆๆ
บ่โอ้ การน่าเป็นห่วงแล้ว ห่าแดกดาก บ่ค่อยเห็นเมฆว่ะซุมื้อนี้ อื้อนอนตากแดดก็เป็นบาดพี่น้องเอ้ย โอ้ อ้อมสังกะสีกว้างคักเนาะ
โอ้ยจากทุกว่าอ้อมกว้างกว้างเนี่ยอ้อมมอดที่อยู่นี่
แม่น
เข้าใจกันคน
อืม รักเอย พี่แหล้วพี่น้องบรรยากาศดี โอ้ ลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ยลมแนวนี้บ่มีฝนดอก ลมแบบนี้ลมสบายนะครับ ลมเย็นสบายกับ บรรยากาศ ภายในงานวันนี้ครับ กินกากินกาแฟยัง กินกาแฟยัง
กินแล้วครับผม
อืม คือใส่หมวกคือเด็กดอยใช่ปะ หากระท่อมมานั่งนี่ไงเต็ม หากระท่อมมานั่งเล่นพี่ ซื้อกระท่อมเลย ไม่ใช่ใบกระท่อมนะ <laughs> ยังไม่เอาใบกระท่อมนะ ลงเลยลงเลย นี่แหละ จุบจิ้มที่หิมโขงเอา เอ็ม วี ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเจ้าสิตกน้ำโอ้ผักบุ้งไหม เออเออเสียหยังสิล่างบ่ คือบ่ลงทาง นี่นี่ทางนี้ แต่ตรงนู้นมีขอนไม้นะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง โอ้คือถอดสิไปกรุงเทพสิบกว่ามื้อนี่แล้วไปอัน ยามพี่น้องก่อนปิดฤดูกาลนะพี่น้องเนาะ ไก่หม่องไหนก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ก็สิได้เบิ่งครับพุ่นละเปิดวงพุ่นละบัด นะครับ บรรยากาศเออขอนไม้เนี่ย ถอดรองเท้านะ ถอดเกิบ มันสิลมเลยบ่ลมดอก นั่นโอ้แข็งแข็งแข็งโอ้สบายเลยวะโอ้เดินเดินโดนน้ำแบบ <laughs> โอ้ย โอ้ยมันหนัก โอ้พี่น้องทงไทยทงหน้าครับพี่น้องบรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับพี่น้องสายๆวันนี้นะครับ อุ้ยกบตัวเบ้อเร่อเลย ออมสังกะสีแล้วพี่น้องนะ พ่อใหญ่เต็มก็สิตกน้ำครับมื้อนี้ อยากอาบน้ำก็ไม่บอกเนาะ วันนี้ไม่ไปไหนเหรอ ไม่ไปไหนเหรอวันนี้ อืม โอ้ลมพี่น้องลมหิวๆอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ วันนี้ก็จะเก็บของขึ้นรถนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เดินทางนะครับสายๆ มื้อเช้าก็เดินทางพี่น้องครับ ไปหาพี่น้องทางอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ อย่าลืมให้กำลังแรงใจกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงสายๆเนาะแม่ค้าก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มทยอยทยอยมาโอ้กินข้าวแล้วทั้งพุ่นสายันซาวก็ฮ้องไวๆอยู่พู้นล่ะยอดครับผมพี่น้องป้องปายมื้อแลงมาม่วนนำกันครับพี่น้อง เริ่มตั้งแต่บ่ายสองพุ่นเด้อพี่น้องมีรถแห่ตึบต่ำตึบต่ำแล้วพี่น้องมื้อแลงกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พร้อมรถแห่นะครับ <coughs> วันนี้ เอาเลย เอาเลยบถนัดบถนัดเอาเลย งานบถนัดผู้ได้ห้องหยังเนาะทางพี่
กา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 กว่าได้ของผมว่าก็ไม่ขี่เราว่าไงว่าก็ไม่ขี่เราเขาบอกว่าเขาจมว่าสั่น
เออ
ได้กว่าได้
เออได้นะ
โอ้
งัวเอ้ยไปซั่น
เว้ย
เอ้ย
เนี่ยกินว่าพ่อใหญ่
<laughs>
เฮ้ยนึกว่าไม่ต้องกินเลย
บ่โทบ่ฮู้คือกัน
ได้กว่าได้ว่าเราไม่ขี่เราอยู่บ่ยันโอ้ยโอ้ยนอน
อย่าเสียงดังหลายตักมานอนอ้าวพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ช่วงสายๆของวันนี้นะครับ พี่น้อง บรรยากาศช่วงสายๆนะครับ นำข้อมูลความสื่อฝากพี่ต่อน้องกับงานวันเกิดบอสโจนะครับผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรจองตั๋วฝากด้วยพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือว่ามาหน้างานครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็วันนี้มีรถแห่ครับบ่ายสองบ่ายสอง ครับบ่ายสองเจอกันกับ ทีมงานรถแห่สาวน้อยลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวเที่ยงเที่ยง เจอกันอีกพี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะครับผม พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องโอ้มื้อนี้ สุดยอดบรรยากาศครับ สุดยอด ความม่วนความซื่นนะครับ สังกะสีอ่อมแบบสุดยอดเลย ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันพุ่น พี่น้องครับสอดแจ้งนะครับมื้อแลงเด้อสอดแจ้งสอดแจ้ง พุ่นพี่น้องครับ คืนนี้สอดแจ้งเลยครับ สอดแจ้งสอดแจ้งนะครับผม กับวันเกิดบอสโจขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผมคิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการนะครับผมหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมต่อไปเด้อบอสพาลูกน้องไปถึงฟังฝันทุกคนกันแล้วกันครับคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาครับพี่น้องอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนมือแรงพอกันครับพี่น้องที่โดม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับผม